สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ เป็นกาฝาก นี่คือลำต้นของต้นตะแบกนานะครับผู้ชม เดี๋ยวไปดูกาฝากนะครับที่เขาแอบแฝงแล้วก็ แปลงร่างแปลงกายกลมกลืนกับธรรมชาติได้อย่างดีเลยนะ ไปชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับที่เป็นปมขาวๆนี่นะครับ นี่นะใบของเขา กลมกลืนมากเลยนะท่านผู้ชม แต่เป็นกาฝากของ ต้นตะแบกนานะครับวันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม เดี๋ยวโฟกัสใกล้ๆนะ นี่นะ วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดี สวัสดีครับ